โครงการนำร่องสร้างเสริมสุขภาพที่ดีสำหรับสามเณรโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ในโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดพะเยา เป็นกลุ่มเป้าหมายในการดำเนินงานโครงการนำร่อง เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกคนเกิดความตระหนักและเห็นความสำคัญในเรื่องการดูแลรักษาสุขภาพของตนเอง เสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมด้านสุขภาพอนามัยและโภชนาการ
โครงการสร้างเสริมสุขภาพสสส ซึ่งกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย ร่วมกับ พะเยา ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นโดยการ สนับสนุนโรงเรียนนำร่อง ซึ่งในจังหวัดเชียงรายเนี่ยมีอยู่ ทั้งหมด 6 โรง ร่วมกับพะเยาอีก 2 โรงรวมเป็น 8 โรง ทางกลุ่มพยายามที่จะทำให้ สามเณรนักเรียนเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดี สมกับที่สมเด็จพระเทพท่านได้มีกระแสรับสั่ง ที่จะทำการ บำรุงพัฒนาให้สามเณรนักเรียนเนี่ยมีสุขภาพ อนามัยที่ดี เพื่อที่จะทำให้การเรียนการสอน ดีขึ้นตามลำดับ ซึ่ง กองทุนสร้างเสริมสุขภาพสสสเนี่ย มีส่วนเป็นอย่างยิ่งที่เข้ามาสนับสนุนในด้าน งบประมาณ พร้อมทั้ง เจ้าหน้าที่ ของสวทช ซึ่งถือว่าเป็นแม่ข่ายในโครงการนี้เนี่ย
อที่ 1 อากาศ ควรจัดสถานที่ให้มีอากาศบริสุทธิ์ หายใจได้สะดวก ร่างกายจึงจะสดชื่น และมีความสุข นั่นคือพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่มีอากาศไม่บริสุทธิ์
สำหรับที่พักอาศัยของพระภิกษุสามเณรของวัดท่าน้ำนี้ ทางอาตมาภาพจะเน้นเรื่องความสะอาดอยู่ 4 อ คือหนึ่งท่านพระภิกษุสามเณรสุภาพดีการอยู่การกินการทำการฉันเนี่ยมันก็จะดีขึ้น แต่ถ้าที่อยู่ไม่สะอาด อาจจะทำให้เกิดปัญหา กับสุขภาพและร่างกาย เพราะฉะนั้นทางวัดจึงเน้นที่นอนที่อยู่และที่กินของพระภิกษุสามเณรเป็นส่วนมาก เพราะนั้นทางเราก็เลยให้พระภิกษุสามเณรเนี่ย ทำตัวให้ดีให้เหมาะสมกับเป็นพระภิกษุสามเณรจึงจัดที่อยู่ อาศัยให้ดีให้เป็นที่เรียบร้อย
อที่ 2 อาหาร ควรกินอาหารให้ครบตามที่ร่างกายต้องการอย่างน้อยที่สุดในรอบ 7 วัน ก็หมุนเวียนกินให้ครบ 5 หมู่ อาหารที่มีคุณค่า ควรหลีกเลี่ยงการกินดีอยู่ดี แต่พยายามกินแต่พอดี
เมื่อก่อน ผม ไม่ค่อยชอบกินผัก เพราะสาเหตุมาจากผมไม่ค่อยชอบรสชาติของมัน แต่ตอนนั้นผมไม่รู้ถึงประโยชน์ของผัก แต่หลังจากผม ไปเข้าร่วมกิจกรรมของ 4 อ ที่ไปอบรมเรื่องอาหาร ผมได้รู้คุณประโยชน์มากมายของมัน และนำมาเปลี่ยนแปลงปรับใช้กับชีวิตประจำวัน ที่มีปัญหาคือด้านรสชาติ ผมจึงมาประยุกต์ใช้รสชาติที่ผมชอบ แต่ไม่เสียคุณภาพคุณประโยชน์ของอาหาร จึงทำให้ผมมีสุขภาพแข็งแรงและปลอดภัยจากโรคต่างๆครับ
อที่ 3 ออกกำลังกาย ร่างกายจะเกิดความสบาย และสดชื่นแจ่มใส เมื่อได้มีการเคลื่อนไหวให้อิริยาบถทั้งสี่สมดุลกัน อย่างน้อยควรให้มีเหงื่อออกวันละหน จะทำให้กินได้นอนหลับดี ผู้ที่ทำงานอยู่กับที่ใช้พลังงานทางกายน้อย ควรจะหาทางออกกำลังกายเป็นประจำทุกวัน เช่นการทำโยคะ การทำสวนครัวเป็นต้น ให้เหงื่อออกให้ได้ ร่างกายจะสดชื่น อารมณ์ก็จะแจ่มใส โรคภัยไข้เจ็บก็จะมีน้อยลง
ในส่วนตัวผมนะครับ ผมดูว่าคนอื่นอาจจะมองโยคะน่าเบื่อ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเบื่อครับ เพราะมีเพลงหลากหลาย มีท่าประกอบหลากหลาย และทำให้มีสมาธิในการเรียนเพิ่มมากขึ้น มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
อที่ 4 อารมณ์ การฝึกสมาธิ เป็นการฝึกฝนตนเองให้มีจิตใจที่สงบนิ่ง ทำให้ยิ้มแย้มแจ่มใส มีสมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้น